สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้ทำบัวลอยไข่หวานไป ครั้งนี้เราก็จะมาในรูปแบบใหม่ ก็คือ Baby Cupcake ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ
ต่อไปเรามาดูวิธีการทำเนื้อแป้งกันนะครับ
ก็เริ่มจากนะคะ เราก็เอา น้ำตาลกับเนยที่เราเตรียมเอาไว้ผสมเข้าด้วยกัน จากเมื่อกี้นะคะที่เราทำกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื้อมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ จากที่เราทำเนื้อครีมที่ผสม เนยกับน้ำตาลเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำส่วนผสมต่อไปค่ะ ก็เอานมสดนะคะ แต่เป็นนมจืดนะ ผสมกับ ไข่ไก่2ฟอง แล้วก็ผสมนะคะ กลิ่นวานิลลาลงไปให้รู้สึกว่ามีกลิ่นที่หอม เราผสมเสร็จแล้วเราก็จะมาผสมรวมกันอีกทีค่ะ โดยที่ใส่แป้งทีละนิดนะคะ เราก็จะเอาเนยนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ที่เรา ผสมกันแล้วนะคะ ไป แล้วเราก็ผสมลงไปในนี้ค่ะ ค่อยๆคนนะคะ
ก็ดัน
พอคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่มา ก็คนให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาผสมเนื้อเค้กนะคะ ที่เป็นช็อกโกแลตกันค่ะ ก็โดยผสมนะคะ จากแยมทาขนมปังธรรมดาค่ะ ที่เป็นช็อกโกแลต มาดูกัน ใส่แค่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ดูว่า แค่ไหนถึงจะพอดี ผสมกันนะคะ ให้เนื้อมันเข้ากัน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ ว่าเราจะเอาใส่คัพเค้กกันยังไง ต่อไปเราจะมาบีบนะคะ ใส่โดยที่ใช้เป็นถุงบีบนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะแค่
ประมาณครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยก็พอค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ของเราเป็น baby คัพเค้กค่ะ ก็จะระยะเวลาก็ประมาณ 10-20 นาที อุณหภูมิก็ประมาณ 160 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำท็อปปิ้งนะคะสำหรับใส่บนหน้า baby คัพเค้กของเราค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แล้วก็มีเนยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็นะคะใส่เนยลงบนไอซิ่งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อท็อปปิ้งของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีจะออกสีนวลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่หัวบีบนะคะ ค่ะ พอหลังจากที่เราเอาเข้าเตาอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการแต่งหน้า baby คัพเค้กของเราค่ะ ค่ะ ก็ค่อยๆบีบนะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม ค่ะ หลังจากที่เราแต่งท็อปปิ้งข้างหน้าคัพเค้กเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เสร็จออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าทางที่บ้านมีอะไรที่แต่งหน้าเค้กได้สวยกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทำ baby คัพเค้กของเราเสร็จแล้วค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามนะคะ คลิปต่อไปว่าเราจะทำเมนูอะไร สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ